ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 87 ความงดงามหนึ่งเดียวของดอกโบตัน 3 เว่ยจวินมั่วออกมาจากรถม้ามองเห็นหนานกงมั่วที่กำลังก้าวเดินออกมาความอบอุ่นปรากฏขึ้นในดวงตากระโดดลงมาจากรถม้าเบาๆรอยจุดสีแดงบนใบหน้าหายไปอย่างไร้ร่องรอยใบหน้าหล่อเหลาไม่มีแม้แต่รอยแผลเป็น ใครก็ดูไม่ออกว่าใบหน้าหล่อเหลานี้เมื่อ2 วันก่อนมีจุดสีแดงทั่วใบหน้าจนไม่สามารถออกมาพบปะผู้คนได้ อูสยาเว่ยจวินมั่วก้าวเข้ามาหายื่นมือไปกุมมือของหนานกงมั่วเอาไว้หนานกงมั่วพยายามดึงมือกลับทว่าดึงออกมาไม่ได้จึงยอมให้เขาเกาะกุมเอาไว้คิ้วสวยเลิกขึ้นอะไรหรือ ข้าต้องขอบคุณอูสยาเว่ยจวินมั่วเอ่ยขึ้น ขอบคุณข้าหรือยายนางจึงไม่รู้ว่ามีสิ่งใดที่ควรให้เว่ยจวินมั่วมาขอบคุณกัน เว่ยจวินมั่วยิ้มบางๆหากไม่ได้ยาของอูสยาวันนี้ข้าก็คงยังออกจากบ้านไม่ได้ไม่ควรขอบคุณที่อูสยาออมมือกับข้าหรือ หนานกงมั่วส่งเสียงหือเบาๆก่อนจะเอ่ยตอบท่านรู้ก็ดีแล้ว ความจริงนางยังแค้นใจอยู่บ้างวันนั้นพอนางโกรธจึงโปรยาไปที่ตัวของเว่ยจวินมั่วสุดท้ายคนบางคนกลับทำเหมือนไม่ใส่ใจกลับเป็นนางที่เป็นคนวางยาต้องมาละอายใจแทนเว่ยจวินมั่วกล่าวชักชวนขึ้นรถเถิด ตอนเด็กอูสยาเคยไปเขาจืออวินหรือไม่เจ้าน่าจะชอบทิวทัศน์ของที่นั่น หนานกงมั่วส่ายศีรษะหนานกงชิงอยู่ในเรือนจี้ช่างกับเมิ่งซื่อคล้ายกับไม่เคยได้ออกไปไหนมาก่อนไม่เคยไปเขาจืออวินมาแน่นอน จับมือเว่ยจวินมั่วแล้วก้าวขึ้นรถไปเว่ยจวินมั่วเองก็ขึ้นรถม้าตามเข้ามารถม้าออกเดินทางในทันทีมุ่งหน้าออกไปนอกเมืองเหลือเพียงสาวใช้ที่ยืนมองหน้ากันทำได้เพียงไปขึ้นรถคันด้านหลังที่หนานกงมั่วเตรียมเอาไว้ก่อนแล้ว เขาจืออวินห่างออกไปจากจินหลิงราวๆ10 ลี้ทว่าเป็นภูเขาที่ใกล้และสูงที่สุดของจินหลิงเป็นหนึ่งในเทือกเขาของเขาเหิงหวินจากเชิงเขาถึงตีนเขานั้นมีต้นดอกโบตันมากมายหลายชนิดบนยอดเขามีวัดต้ากวงหมิงที่มีชื่อเสียงพอๆกับวัดต้าเป้าเอินที่อยู่ใกล้จินหลิง ดอกโบตันจะบานเมื่อถึงเวลาเดือน 4ของทุกปีเขาจืออวินนั้นมีผู้มาเที่ยวชมอยู่ตลอดนับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ผู้คนในจินหลิงนิยมชมชอบ รถม้ามาหยุดอยู่หน้าประตูทางเข้าชมสวนดอกโบตันตรงเชิงเขาเมื่อเว่ยจวินมั่วลงจากรถม้าก็ดึงดูดสายตาผู้คนมากมายหากจะบอกว่าผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงนั้นหล่อเหลา เรียกได้ว่าเป็นชายรูปงามอันดับหนึ่งในเมืองจินหลิงก็คงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงแต่แม้จะมีฐานะสูงส่ง เป็นคุณชายรูปงามหล่อเหลาการแต่งงานกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ไปได้เพียงเพราะดวงตาสีม่วงแปลกประหลาดคู่นั้น และเพราะชาติกำเนิดที่ใครๆต่างรับรู้บรรดาคุณหนูตระกูลใหญ่จึงพากันหวาดกลัวและหลีกหนีไปจากเขา ซึ่งเห็นได้ชัดว่าองค์หญิงฉังผิงเองก็ไม่ยอมให้บุตรชายที่รักเลือกคนที่ดูหมิ่นตนมาเป็นคู่ สุดท้ายจึงต้องขอให้ฝ่าบาทประทานสมรสให้ประทานสมรสแก่บุตรีตระกูลหนานกงบุตรีของจวนชูกัวกงนั้นนับว่าเหมาะสมกับเชื้อพระวงศ์เช่นนี้ผลลัพธ์จึงออกมาเป็นเรื่องสวยงามไปแทน เพียงแต่ชาวเมืองจินหลิงที่เคยเห็นคุณหนูใหญ่ตระกูลหนานกงนั้นมีไม่มากเดิมคิดว่าตระกูลหนานกงมีบุตรีเพียงผู้เดียวเมื่อฝ่าบาทมีราชโองการลงมาแล้วจึงนึกขึ้นได้ว่าคุณหนูหนานกงที่พวกเขาเห็นนั้นมิใช่บุตรีคนโต ตระกูลหนานกงยังมีบุตรีอยู่อีกผู้หนึ่งเพียงแต่ไม่รู้ว่าบุตรีผู้นี้มีหน้าตาเป็นเช่นไรหากหน้าตาน่าเกลียดจะเหมาะสมกับเว่ยซื่อจือผู้หล่อเหลาราวกับเทพบุตรเช่นนี้ได้เยี่ยงไร เว่ยจวินมั่วยังคงมีใบหน้าเฉยชาทว่าทันทีที่เขาหันกลับไปและยื่นมือไปยังรถม้า ใบหน้าก็พลันอ่อนโยนขึ้นมาเห็นเพียงมือเล็กขาวดังหยกพริ้วไหวราวกับไร้กระดูกยื่นออกมาจากตัวรถม้าวางลงไปบนมือของเว่ยจวินมั่ว จากนั้นหนานกงมั่วก็เดินออกมาจากรถม้าแม้ยังไม่ทันได้เข้าไปในสวนดอกโบตันแต่เมื่อออกมาก็สามารถมองเห็นดอกโบตันที่กำลังเบ่งบานไปทั่วทั้งภูเขาดอกโบตันหลากสีสันละลานตาไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีเหลืองสีม่วงสีดำสีเขียวรวมถึงสีแดง ดอกไม้เหล่านี้แตกต่างไปจากดอกไม้ที่ได้รับการดูแลประคบประงมอย่างดีในจวนตระกูลใหญ่ๆในจินหลิงเพราะดูเป็นธรรมชาติดูเหมือนป่าไม้ตามธรรมชาติทว่ากลับยังมีความงามสง่าของราชาดอกไม้เมื่อเทียบกับดอกไม้ราคาแพงที่ได้รับการปลูกในจวน หนานกงมั่วชื่นชอบดอกไม้ป่าที่ขึ้นเต็มภูเขาแบบนี้มากกว่า เพียงมองสายตาของหนานกงมั่วก็รู้แล้วว่านางชอบมุมปากของเว่ยจวินมั่วจึงเผยรอยยิ้มออกมาเอ่ยเบาๆหากเจ้าชอบเรามาสร้างเรือนรับรองที่นี่กันสักหลังเถอะ หนานกงมั่วมองเขาด้วยท่าทางตระหนกบรรดาผู้มีอำนาจในเมืองจินหลิงนั้นชอบสร้างเรือนรับรองแต่เขาจืออวินที่มีทิวทัศน์งดงามเช่นนี้กลับไม่มีใครมาสร้างเรือนรับรองเพราะเขาจืออวินนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ด้านบนเป็นพื้นที่ของวัดต้ากวงหมิงส่วนด้านล่างเป็นพื้นที่ส่วนตัว เพียงไม่รู้ว่ามันเป็นพื้นที่ของใครก็เท่านั้น คนคู่หนึ่งเพียงยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าก็ดึงดูดสายตาของผู้คนได้ไม่น้อยสายตาที่มองมายังทั้งคู่นั้นไม่ได้มีเพียงความอิจฉาหากยังมีความริษยาด้วย บรรดาหญิงสาวนั้นมองไปที่ใบหน้าหล่อเหลาของเว่ยจวินมั่วด้วยท่าทางขวยเขินและชายหนุ่มต่างก็มองไปยังหญิงสาวสวยที่ยืนอยู่ข้างเว่ยจวินมั่วพลางถอนหายใจหากรู้ว่ามีสตรีที่งดงามเช่นนี้อยู่ในจวนชูกัวกง มีหรือจะมิรีบชิงไปสู่ขอก่อนยามนี้ต้องเสียเปรียบให้กับผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียงแล้วหรือ ความเยือกเย็นพาดผ่านดวงตาคู่นั้นของเว่ยจวินมั่วคว้ามือหนานกงมั่วและมุ่งหน้าไปยังสวนดอกโบตัน เมื่อเดินเข้าไปในสวนโบตันดอกโบตันในนี้สวยงามเพลิดพริ้งเสียยิ่งกว่ายามมองจากด้านนอกเข้ามาเสียอีก หากบอกว่าดอกโบตันที่ด้านนอกดูแผ่ขยายเป็นผืนป่าดอกโบตันด้านในนี้เต็มไปด้วยความโดดเด่นและสวยงามเรียกได้ว่างดงามที่สุดในแผ่นดินแล้ว ทั้งสองเดินทอดน่องอยู่ในสวนเว่ยจวินมั่วเอ่ยถามเสียงเบาเป็นอย่างไร หนานกงมั่วถอนหายใจเบาๆความงดงามหนึ่งเดียวของดอกโบตัน คนโบราณไม่ได้โกหกข้าเลยแม้ดอกโบตันไม่ใช่ดอกไม้ที่นางชอบที่สุดแต่เมื่อได้เห็นทิวทัศน์อันงดงามเช่นนี้นางก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ เมื่อเห็นเช่นนี้อดคิดไม่ได้ว่าเจ้าของสวนดอกโบตันคงจะใส่ใจกับมันไม่น้อยเลย เว่ยจวินมั่วเอ่ยข้านึกว่าเจ้าไม่ชอบดอกโบตันประทับใจก็ดีแล้วแล้วเจ้าชอบดอกไม้อะไรเล่าต่อไปเราสามารถหาพื้นที่สักแห่งแล้วจะได้ปลูกมันเป็นสวน หนานกงมั่วยิ้มดอกไม้สวยๆข้าก็ชอบทั้งนั้นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วจึงเอ่ยตอบอย่างจริงจังข้าชอบดอกเบญจมาศ เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเอ่ยตอบกลับไปด้วยท่าทางจริงจังเช่นกันข้าจะจำเอาไว้ หนานกงมั่วยิ้มบางๆไม่ได้เอ่ยอะไรอีกเว่ยจวินมั่วก้มลงมามองนางเอ่ยขึ้นเบาๆไม่ว่าอูสยาชอบสิ่งใดข้าจะเอามันมาไว้ตรงหน้าเจ้า ทำไมหนานกงมั่วมองเขาอย่างงุนงงแม้ว่าพวกเขาตกลงจะแต่งงานกันแล้วก็จริงแต่หากบอกว่ามีความรู้สึกลึกซึ้งด้วย นางก็คงไม่เชื่อ แล้วเหตุใดในดวงตาของเว่ยจวินมั่วนั้นราวกับเห็นนางเป็นคนสำคัญที่สุดบนโลกใบนี้เมื่อมองสบตากับดวงตาสีม่วงคู่นั้นหนานกงมั่วก็รู้สึกหวั่นไหวขึ้นมา พลันทำตัวไม่ถูกไปชั่วขณะหนึ่ง เว่ยจวินมั่วเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคงจากนี้ไปข้าเข้าใจว่าเจ้าคือภรรยาของข้ามิใช่หรือ จริงๆเลยผู้ชายที่ดีนี่นาหนานกงมั่วไม่รู้ตัวว่าตนเองนั้นโชคดีอย่างไรมาก่อนแม้ฝ่าบาทเพียงประทานสมรสสุ่มๆไปทว่ากลับได้ผู้ชายที่ดีเช่นนี้มาได้ นี่ไม่ใช่น้องชิงสิงกับคุณหนูหนานกงหรอกหรือเสียงคุ้นเคยดังมาจากด้านหลังทั้งสองหันกลับไปจึงเห็นคนจำนวนหนึ่งกำลังเดินมาทางนี้คนที่เดินนำอยู่ด้านหน้าคือเซียวเชียนเชียนเย่จวินอ๋องที่เพิ่งได้พบกันไปเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว ด้านข้างของเซียวเชียนเย่นั้นมีหญิงสาวรูปลักษณ์ธรรมดาทว่าดูมีอำนาจอยู่ด้วยด้านหลังเป็นชายหนุ่มหญิงสาวที่ติดตามมาอีกไม่กี่คนล้วนอยู่ในชุดผ้าแพรหรูหราไม่ธรรมดาหนึ่งในนั้นคือหยงชังจวินจู่ที่หนานกงมั่วเคยมีวาสนาเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 88 ความงดงามหนึ่งเดียวของดอกโบตัน 4 เว่ยจวินมั่วหันกลับไปพยักหน้าให้เซียวเชียนเย่ที่เข้ามาเย่จวินอ๋อง เซียวเชียนเย่จนปัญญาน้องชายผู้นี้ช่างเฉยเมยต่อพวกเขาซึ่งเป็นหลานของฮ่องเต้ถึงพวกเขาอาจจะเคยทำสิ่งใดไม่ดีไปบ้างเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก แต่นั่นเป็นเพราะยังเด็กจึงไม่รู้ความมิใช่หรือเมื่อคิดถึงเสด็จพ่อที่ยังต้องการการสนับสนุนจากเยี่ยนอ๋องและฉีอ๋อง รอยยิ้มบนใบหน้าของเซียวเชียนเย่จึงยิ่งเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นเมื่อหลายวันก่อนยังไปมอบของกำนันกับเสด็จอาอยู่เลยวันนี้ได้มาเจอน้องชายกับคุณหนูหนานกงมาเที่ยวที่นี่ช่างบังเอิญเสียจริงพระชายา ผู้นี้คือคุณหนูใหญ่ตระกูลหนานกง พระชายาเย่จวินอ๋องหยวนซื่อบุตรีของเอ้อกัวกงพยักหน้าส่งยิ้มให้หนานกงมั่วเอ่ยขึ้นได้ยินท่านอ๋องเอ่ยชื่นชมคุณหนูหนานอกงอยู่บ่อยครั้งวันนี้ได้เจอแล้วไม่ธรรมดาจริงๆหนานกงมั่วไม่ชอบเซียวเชียนเชียนที่ล่อลวงหนานกงซูอีกทั้งยังมาวุ่นวายกับเซี่ยเพ่ยหวนไม่เลิกยิ้มพลางเอ่ยตอบหม่อมฉันกับเย่จวินอ๋องเพียงพบกันไม่กี่ครั้ง ผู้ที่เย่จวินอ๋องชื่นคงมิใช่หม่อมฉันเพียงแต่ยังคงต้องขอบพระทัยพระชายาที่ชื่นชมเพคะ หยวนซื่อชะงักมองไปยังเซียวเชียนเย่ราวกับกำลังคิดสิ่งใดอยู่รอยยิ้มบนใบหน้าของเซียวเชียนเย่แข็งค้างกระแอมไอด้วยท่าทางกระอักกระอ่วนพลันเปลี่ยนหัวข้อในเมื่อมีวาสนาได้เจอมิสู้พวกเราไปด้วยกันหรือไม่น้องชาย เจ้าเห็นเช่นไร เว่ยจวินมั่วส่ายศีรษะอีกเดี๋ยวข้ากับอุสยายังต้องขึ้นเขา ทางด้านหลังหยงชังจวินจู่เอ่ยขึ้นบ้างพวกเราเองก็จะไปวัดต้ากวงหมิงเช่นกันพี่สะใภ้รองกำลังจะไปแก้บนพี่ชายพวกเราไปด้วยกันเถิดหยงชังจวินจู่ผู้นี้เอ่ยขึ้นอย่างสนิทสนมราวกับลืมความเย็นชาที่เว่ยจวินมั่วมีต่อนางเมื่อคราก่อน พระชายาหรือเว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วสงสัยเซียวเชี่ยนเย่เอ่ยด้วยรอยยิ้มพระชายาตั้งครรภ์แล้วกำลังจะไปแก้บนที่วัดต้ากวงหมิงที่แท้เพราะหยวนซื่อตั้งครรภ์ครรภ์นี้ของหยวนซื่อนั้นมีความสำคัญต่อราชวงศ์เป็นอย่างยิ่งมีหน้าเซียวเชี่ยนเย่ถึงได้ยินดีเช่นนี้ เซียวเชี่ยนเย่เป็นเชื้อสายหลักของรัชทายาทเมื่อพระชายาตั้งครรภ์หากเป็นเด็กชายก็จะเป็นพระราชปนัดดาของฝ่าบาทแม้เชื้อพระวงศ์จะมีพระราชปนัดดามากมายทว่าพระราชปนัดดาที่เกิดจากเชื้อสายหลักนั้นความสำคัญย่อมแตกต่างกัน ชายหนุ่มหญิงสาวด้านหลังเซียวเชียวเชียนเองก็เอ่ยเห็นด้วยอยากให้พวกเว่ยจวินมั่วทั้งสองคนไปด้วยกันเว่ยจวินมั่วหันมองหนานกงมั่วเล็กน้อยเมื่อเห็นว่านางพยักหน้าเขาจึงพยักหน้าตอบรับไปเงียบๆสวนดอกโบตันกินพื้นที่เชิงเขาไปเป็นบริเวณกว้าง ยามนี้เป็นฤดูของดอกโบตันเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สวนดอกโบตันครึกครื้นเป็นที่สุดในช่วงเวลาเช่นนี้เป็นภาพที่สวยงามเมื่อคนกลุ่มนี้เดินอยู่ด้วยกันราวกับภาพจากบทกวีอันงดงาม เพียงแต่น่าเสียดายบรรดาหลานขององค์ฮ่องเต้เหล่านี้มิได้มีความโดดเด่นทางด้านศิลปะอันใดเลยแม้พวกเขาจะเติบโตมาในรังที่สูงสักแต่บรรพบุรุษของพวกเขาเคยยากจนแม้กระทั่งข้าวยังไม่มีจะกินบิดามารดาของพวกเขาก็ทุกข์ทรมานมามากเมื่อครั้งยังเด็ก เมื่อมาถึงรุ่นของพวกเขาแม้จะเป็นเชื้อพระวงศ์ทว่ากลับยังไม่ทันได้ปลูกฝังความสามารถใดๆไม่แปลกใจที่บรรดาผู้มีศิลปะทั้งหลายจะดูหมิ่นผู้มีอำนาจอย่างเชื้อพระวงศ์เหล่านี้ในสายตาของนักกวีทั้งหลาย คนเหล่านี้หากมิได้เป็นชนชั้นสูงก็คงเป็นได้เพียงพวกไร้ซึ่งปัญญาที่ใช้แต่กำลังเพียงเท่านั้น คุณหนูหนานกงเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลหนานกงมิใช่หรือหนานกงซูจวนชูกัวกงมีความโดดเด่นทางด้านวรรณกรรมมิสู้คุณหนูใหญ่ก็แสดงให้พวกเราได้เห็นหน่อยเป็นไรหยงชังจวินจู่เพิ่งแต่งกลอนเสร็จไปหนึ่งบทเหลือบมองหนานกงมั่วพลันรู้สึกโกรธขึ้นมา เอ่ยขึ้นเสียงดังสายตาของทุกคนมองไปยังหนานกงมั่ว หนานกงมั่วเพียงไหวไหล่ให้กับความโชคร้ายที่ลอยมาโดยไม่ทันตั้งตัวเอ่ยตอบกลับเสียงเรียบข้าแต่งกลอนไม่เป็นหรอก แต่งกลอนไม่เป็นงั้นหรือหยงชังจวินจู่กล่าวเสียงดังขึ้นตกใจราวกับว่าสิ่งที่หนานกงมั่วเอ่ยออกมานั้นมิใช่คำว่าแต่งกลอนไม่เป็นทว่าเป็นคำว่ากินข้าวไม่เป็น หนานกงมั่วเอ่ยขึ้นอย่างใจเย็นหยงชังจวินจู่เองก็รู้ว่าหม่อมฉันเติบโตมาจากชนบท การแต่งกลอนไม่เป็นมีอะไรน่าแปลกหรือแน่นอนหากเป็นกลอนธรรมดาเมื่อครู่แน่นอนว่ามันไม่ยากนักแต่เพราะหนานกงมั่วมีอาจารย์อาและศิษย์พี่ใหญ่ที่ชื่นชมในศิลปะ หนานกงมั่วจึงปฏิเสธที่จะมีประวัติอันดำมืดให้คนหัวเราะเยาะเอาได้หลายปีมานี้เรียนรู้มากับอาจารย์อาหนานกงมั่วเข้าใจหลักเหตุผลหนึ่งอย่างลึกซึ้งกวีผู้มีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์นั้นล้วนแล้วแต่มีพรสวรรค์แต่นางหนานกงมั่วบังเอิญปราศจากพรสวรรค์ในด้านนี้หยงชังจวินจูส่งเสียงหยันด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเป็นถึงคุณหนูกัวกงกระทั่งแต่งกลอนก็ยังไม่เป็นเจ้ายังกล้าแต่งเข้าจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องงั้นหรือ หนานกงมั่วอยากจะหัวเราะออกมา ถ้าข้าไม่กล้าแต่งเข้าจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องแล้วเจ้าจะแต่งอย่างนั้นหรือ มีเวลามาโอ้อวดความสามารถอันน้อยนิดของเขามีสู้กลับไปตั้งใจเรียนหลักสามเชื่อฟังสี่จัญญาหนึ่งกับพระสนมไม่ดีกว่าหรืออุสยาแต่งกลอนได้หรือมิได้ก็ไม่เกี่ยวอันใดกับเจ้า หากแต่ละวันเอาแต่ท่องบทกวีที่เจ้าไม่รู้ความหมายนั่นมิสู้ไม่รู้จะดีกว่า น้อยมากที่เว่ยจวินมั่วจะเอ่ยวาจาออกมายืดยาวต่อหน้าผู้อื่นอีกทั้งยังเป็นคำพูดร้ายกาจไร้ความปราณีเช่นนี้ด้วยจนใบหน้าของหยงชังจวินจูเป็นสีแดงเข้มขึ้นหยงชังจวินจูเอ่ยตอบด้วยท่าทีไม่พอใจพี่ชายข้าทำเพื่อท่านใหญ่ท่าน ยุ่งมิเข้าเรื่องเว่ยจวินมั่วเอ่ยอย่างไม่เกรงใจยื่นมือไปดึงหนานกงมั่วมาอยู่ข้างกายของตนดวงตาเย็นชามองหยงชังวินจูนจู่กล้าเอากลอนที่เจ้าแต่งไปท่องให้สำนักศึกษาหรือผู้เล่าเรียนหรือไม่ดูว่าพวกเขาจะโยนกลอนของเจ้าทิ้งออกมาไหมเพียงเอ่ยออกมาง่ายๆสองประโยคก็คิดว่าตนเองเป็นสตรีมีความสามารถอย่างนั้นหรือจวินมั่วหนานกงมั่วถอนหายใจมองหญิงสาวตรงหน้าที่ดวงตาแดงก่ำก็รู้สึกสงสารแม้ว่านางจะเกลียดหยงชังจวินจูแต่หญิงสาวถูกต่อว่าต่อหน้าผู้คนมากมาย ความรู้สึกเช่นนี้มันเจ็บแสบเกินไป หรือว่าอุสยาอยากแต่งกลอนข้าไม่ชอบฟังคนอ่านกลอนเว่ยจวินมั่วเลิกคิ้วพลางถาม หนานกงมั่วรีบหลบไปอยู่ด้านหลังของเขาเอ่ยตามตรงไม่เชิญท่านต่อเถิด ฮ่าฮ่าหยงชังเพียงล้อเล่น น้องชายก็รีบปกป้องหญิงงามเสียแล้วมิน่าเสด็จอาถึงได้รีบอยากแต่งแม่นางหนานอกงเข้าจวนเซียวเชียนเย่รีบเข้ามาไกล่เกลี่ยเอ่ยด้วยรอยยิ้มเราเพียงเล่นแก้เบื่อก็เท่านั้นใครคิดจริงจังกันเล่า น้องชายอย่าได้ใส่ใจ แม่นางหนานกงต้องขออภัยด้วย หนานกงมั่วยิ้มตาหยีเอ่ยตอบเย่จวินอ๋องกล่าวเกินไปแล้วข้ามิได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อยนางไม่ได้ใส่ใจจริงๆเพียงได้มาเห็นบรรดาลูกหลานน้องฮ่องเต้มาท่องกลอนเพื่อแซงทำตัวเป็นผู้มีศิลปะก็เหมือนกับนางกำลังดูละครอยู่หากมีคนอื่นอยู่ด้วย ไม่แน่อาจได้รับคำชื่นชมสักประโยคสองประโยคว่าพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถยิ่งน่าเสียดายที่มีเพียงหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วสองคนเท่านั้นหนึ่งคนใจร้ายอยากเห็นคนขายหน้าอีกหนึ่งคนเย็นชาไร้ความรู้สึก ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงจำเป็นต้องชื่นชมกันเอง ทว่าหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วอาศัยจังหวะที่พวกเขากำลังชื่นชมซึ่งกันและกันอยู่นั้นแยกตัวออกมาเงียบๆเดินออกมาทางประตูหลังของสวนโบตันก็พบทางเดินสู่ยอดเขาจืออวินแล้วทางเดินที่มุ่งหน้าสู่วัดต้ากวงหมิงเส้นนี้ไร้ซึ่งความขรุขระเพราะบันไดล้วนทำมาจากหินทั้งหมดว่ากันว่าจากตรงนี้ไปจนถึงวัดต้ากวงหมิงมีขั้นบันไดทั้งหมด 1,999 ขั้น หากอยากเดินขึ้นไปถึงวัดต้ากวงหมิงด้านบนละก็จำเป็นต้องอาศัยเพียงเท้าที่ก้าวขึ้นไปทีละก้าวๆเท่านั้นแต่สตรีมากมายที่มาขอพรมักไม่ใช้เส้นทางนี้กัน ดังนั้นทางเดินเส้นนี้จึงไม่ค่อยมีผู้คนเดินผ่านไปมานักเป็นถนนอีกเส้นที่อยู่อีกฝั่งของภูเขาที่ใช้สัญจรมากกว่า ถนนเส้นดังกล่าวนั้นกว้างใหญ่สามารถนั่งรถม้าหรือนั่งเกี้ยวไปจนถึงประตูใหญ่ที่เป็นทางเข้าของวัดได้เลย 1. หลักสามเชื่อฟังสี่จรรยาเป็นหนึ่งในหลักมาตรฐานทางจริยธรรมของจีนโบราณยุคศักดินาซึ่งเป็นหลักที่จำกัดสิทธิเสรีภาพของสตรีในสมัยนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ